ไม่มีเมียผู้หญิงไม่มีผัว
ใช่
ต้องเหมือนกัน
ต้องเหมือนกันชายไม่มีหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสา
ครับ
นะ
อยู่ในตำราเลย
อยู่ในตำรานะอยู่ในมนต์ธรณีสาร
ครับ
อ่าหกเรือนวางกลางพี่น้องกันกันลุกที่ลุกแดนนะคนที่ลุกที่ลุกแดนคนอื่นนะก็ถูกธรณีสารเหมือนกัน
อาจารย์ในมนต์ธรณีสารนี่ต้องธรณีสารนี่มีกี่แบบอาจารย์ยาวไหม
ยาว ยาวธรณีสารใหญ่ค่อนข้างยาว
อ่ะ ครับผม
อืม เขาจะบรรยายไว้ในนั้นหมด
ครับ
นะ ว่ามีแบบไหนบ้างที่ท
ไปี่อ่านดูได้นะครับใน
ถูกธรณีสาร
Google เนี่ยเขาเขาเขียนมันมีมีคนเขียนไว้
อ่ามันมีฮะมีมี เออคลิกเข้าไปก็พิมพ์ว่าองค์การธรณีสารใหญ่แค่นั้นแหละ
ครับ
มันจะมีขึ้นมาเลยอ่า
มีหมด
คือหลายๆอาชีพนะแม้กระทั่งอะไรพวกนักแสดงทั้งหมด
ครับ ครับ
นะนักแสดงเนี่ย
เพื่ออาจารย์ทำไมเขาถึงบัญญัติว่าเป็นการต้องธรณีสารหรือมันผิดธรรมชาติ
ทุกอย่างมันไม่เป็นไปโดยธรรมชาติมันผิดธรรมชาตินะ
ครับ
อะไรที่ผิดธรรมชาติแม้กระทั่งผสมโคผสมควายผสมม้าผสม